พัดมีเคล็ดลับดีๆในการช่วยรักษาส้นเท้าแตกมาฝากคุณผู้ชมเจ้า เดี๋ยวไปพอวิธีการทำที่พัดจะมาบอกคุณผู้ชมเลยเนาะ ง่ายๆ หาได้ทั่วไป สวัสดีเจ้า phattasupasit เจ้า วันนี้พัดจะพาคุณผู้ชมไปพอวิธีการรักษาส้นเท้าแตกเจ้า มีทริคดีๆมาบอกเนาะในการรักษาส้นเท้าแตก ช่วงนี้เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้วเจ้า ถ้าเข้าสู่อากาศหนาวๆนี่ตั้งเหนือนี่จะหนาวขนาดเลยเจ้า แล้วบางพื้นที่นี่อยู่ในหุบเขาเนาะ อยู่ในเขาอย่างเงี้ย ยิ่งหนาวเจ้า อากาศหนาวมักจะมาพร้อมกับส้นเท้าแตก วันนี้พัดมีเคล็ดลับดีๆในการช่วยรักษาส้นเท้าแตกมาฝากคุณผู้ชมเจ้า เดี๋ยวไปพอวิธีการทำที่พัดจะมาบอกคุณผู้ชมเลยเนาะ ง่ายๆ หาได้ทั่วไปเจ้า ตัวพัดไปพอเลยเจ้า ในการรักษาส้นเท้าแตกของเฮาเนาะ หรือว่าส้นเท้ามันด้านมันเริ่มจะแตกแล้วอย่าเจ้า พัดใจนี่เลยเจ้าสารส้มในการช่วยรักษาส้นเท้าแตกเนาะ ในการใจรักษาครั้งนี้ก็คือว่าเราเอาสารส้ม ก้อนเล็กๆทบออกมาหน่อยนะเจ้า อันนี้อาจจะใหญ่ไปหน่อยเนาะ อาจจะครึ่งหนึ่ง หลังอาบน้ำเช็ดบริเวณส้นเท้าแห้งๆนะเจ้าเนอะ จากนั้นเราก็เอาสารส้มเนี่ยไปจุ่มน้ำแบบนี้ จากนั้นก็เอามาถู พัดติต่างว่าตรงนี้เป็นส้นเท้าเนาะ เราก็มาถูบริเวณส้นเท้าแบบนี้เจ้า สุถูถูแบบนี้เลย รอบๆบริเวณส้นเท้าของเราเนาะ ถูเบาๆเจ้า สารส้มจะสามารถช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ป้องกันส้นเท้าแตกได้อย่างได้ผลเจ้า แต่ถ้าท่านไหน บ่ได้อาบน้ำบ่ได้ใจหลังอาบน้ำหรือว่าจะใช้เวลาอื่นก็ได้นะเจ้า แต่เราควรล้างเท้าให้สะอาดเนาะ แล้วก็เช็ดให้แห้งก่อนทุกครั้ง แล้วจึงเอาสารส้มที่จุ่มน้ำมาทาบริเวณส้นเท้ามันก็ได้เช่นกันนะเจ้า สูตรนี้ใจดีแต๊ๆเลยเจ้า เอามาทา เอาจุ่มน้ำแล้วมาทาส้นเท้าเนาะ แบบนี้ทาเบาๆเจ้า วันสองสามครั้งก็ได้ หรือว่าเช้าเย็นก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกเนาะ สูตรนี้ช่วยป้องกันแล้วก็รักษาส้นเท้าแตกได้อย่างดีเลยเจ้า โดยการใช้สารส้มเนี่ยเนาะ เป็นตัวนำพาในการรักษาครั้งนี้เจ้า และนี่ก็คือวิธีการรักษาโดยใช้สารส้มรักษาส้นเท้าแตกเนาะ ท่านใดมีอาการส้นเท้าแตกหรือว่าเท้าด้านมาก ลองใช้สูตรนี้พอนะเจ้าเนอภูมิปัญญาไทยเนาะ ภูมิปัญญาชาวบ้านใช้ได้ผลดีเจ้า พัดก็เลยมาบอกคุณผู้ชมในการใช้ อ่าเป็นห้องว่าทริคดีๆเนาะในการรักษาส้นเท้าแตก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พัดด้วยนะเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สวัสดีเจ้า